อ่าสวัสดีครับ มาดูชัดๆประกอบคำอธิบายครับผม การ บิน กลับจุดขึ้นบินครับ อัตโนมัติ ครับ ตอนนี้ เดี๋ยวย้อนไปนิดนึง อ่าบินนะครับ ปกติครับผม สนาม อาร์ ซี อยุธยาครับ เดี๋ยวจะทดสอบ Return to Home นะครับ แล้วก็ลอยตัวเหนือจุดขึ้นบินนะครับ อัตโนมัติ สนาม อาร์ ซี อยุธยาครับ บินแบบ เอฟ พี วี ครับผม บินปกตินะครับ โหมด Air นี่คือโหมดไจโรครับ โหมดไจโรช่วยบิน นี่ครับ สั่งให้ กลับ จุดขึ้นบินครับ RTH Mode ระบบก็ค้นหาเส้นทางกลับบ้านนะครับ ระยะทาง ก็ สิบ นะครับ ด้านล่างนี้เป็นสนามแล้วครับ พอค้นหาระยะก็เสร็จก็กลับมาครับ ลอยตัวเหนือจุดขึ้นบินนะครับ เดี๋ยวโหมดมันจะเปลี่ยน อืม เนี่ยหาเส้นทางกลับ พอกลับ นะครับ สังเกตเมาส์ อ่า กลับมาถึงก็จะเป็น Roitering around home ก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยครับ วนอยู่อย่างเงี้ยจนกว่าแบตจะหมด นะครับ เราก็จะปล่อยให้แบตหมดนะครับ เราก็ควบคุมเครื่องบินให้ลง ผมตั้งระยะการหมุนวนไว้ ยี่สิบ เมตรนะครับ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ย มันก็ ไกลกว่านั้นนะฮะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตรงนี้คือค่าในระบบเนี่ย ตั้งไว้ ยี่สิบ หมายถึงรัศมีการวนรอบจุดรอบสนามเนี่ย ยี่สิบ เมตร เขาก็จะพยายามรักษาระยะ นะครับ จะพยายามรักษาระยะ แต่ว่ามันก็ เวลาบินจริงๆเนี่ยเราต้องมีการปรับนะครับ ว่าถ้าเราตั้ง ยี่สิบ เนี่ย เครื่องบินบินไป ใช้รัศมีจริงๆกี่เมตร นะครับ แต่ถ้าเราตั้งแล้วเนี่ยรัศมีไม่ได้ ก็จะมีการปรับละเอียดนะครับ ปรับในเรื่องของมุมเลี้ยว นะครับ มุมเลี้ยว มุมยก ความเร็ว นะ ทุกอย่างก็จะสัมพันธ์กันหมดนะครับ ถ้าเราตั้ง ยี่สิบ เมตร รัศมี ยี่สิบ เมตร บินวนร้อยกว่าเมตร นะครับ ก็แสดงว่ามุมเลี้ยวเนี่ยมันจะจะไม่พอ นะมุมเลี้ยวอาจจะไม่พอมุมยกมันอาจจะไม่พอนะครับ อาจจะต้องไป ที่สนามแล้วก็ใช้โปรแกรมนะครับ iNav ปรับเรื่องของมุมเลี้ยวมุมยก แต่ละลำก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างลำนี้ อ่า Harrier นะครับ เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ ปีก ปีกเมตรสิบนั่นแหละนะภาษาบ้านๆปีกเมตรสิบ มุมก็ ต้องปรับอีกนะครับ แต่บางลำก็จะสุดนะว่ามันจะเอียงมากกว่านั้นไม่ได้นะครับ ไม่งั้นเครื่องบินจะเสียอาการแล้วก็ปรับดู ตรงนี้คือค่าที่ทำงานได้จริงๆต้องทดลองที่หน้างาน นะครับ มันจะไม่เป็นไปตามโปรแกรมทั้งหมดหรอก ยังไงก็ต้องลองบินดู นะครับ ลองลองแล้วก็อาจจะมีตกบ้างอะไรบ้างก็ธรรมดา ส่วนลำที่ ตั้งแล้วโปรแกรมมันตรงที่สุดเลยค่า default ของการ บินกลับนะครับ return to home แล้วก็ loitering around home ค่า default ของโปรแกรม iNav ที่ตั้งมาปุ๊บไม่ต้องปรับอะไรเลย หรือว่าไม่ต้องปรับมุมเลี้ยวมุมอะไร ที่มันตรงเลยเนี่ยก็คือ ตัว เอ อาร์ Wing เก้าร้อย ครับ หมายถึงปีกบิน A เอ อาร์ Wing นะครับ เก้าร้อย ถ้าในวงการ เอฟ พี วี ปีกบินก็จะรู้แล้วฮะ ลำไหน แต่ ลำนี้ เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์ ครับ ปีกเมตรสิบเนี่ย ใช้ค่า default ไม่ได้ครับ ไม่สามารถที่จะ loitering around home ได้ ครับมันจะเพี้ยนเลยครับ จะบินแบบ อะไรอะเด้าลมแบบเงบเงบเงบมันไม่ไปนะครับ เหมือนปลามันจะจมน้ำเหมือนปลาว่ายทวนน้ำนะอาการมันไม่ใช่เครื่องบิน ก็ แต่ละลำก็จะไม่เหมือนกันนะ ในเรื่องของการ return to home อันนี้ก็เอาความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆมาฝากก็ต้องไปปรับ นะครับ เรื่องของระยะ นะครับความสูงไม่มีปัญหา altitude ตรงนี้ altitude ห้าสิบ ตั้งไว้มันก็รักษาได้ แต่ระยะ รัศมี นะครับ รัศมีต้องลองครับ แต่ละลำไม่เหมือนกันนะอย่างที่บอกมาแล้ว นะครับ ก็ถ้าเปลี่ยนลำก็จะต้องมาตั้งลองดู มันจะมีสิ่งที่เกี่ยวข้องก็คือพวกมุมครับ มุมเลี้ยวมุมยก ต่างๆ จะมีเกณฑ์ของเขาอยู่นะครับ พวก angle degree อ่า pitch degree นะครับ เดี๋ยวว่างๆทำคลิป iNav capture หน้าจอออกมาให้ดูว่า ไปแก้ตรงไหนนะครับ เพราะว่าตอนแรกผมถอดกล่องออกมาจาก เอ อาร์ Wing เก้าร้อย มาใส่ เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์ นี่ บินไม่ได้ครับ หมายถึง Return to Home Loitering ทำไม่ได้ ต้องแก้นะครับ ก็ติดตามแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ